มีนเบ้บคู่จิ้นคู่วาย มีนาและอุ้มทวีพร
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่จู่ๆก็มีกระแสออกมาในกองประกวด Miss Grand Thailand ค่ะสำหรับคู่ของมีนาและอุ้มทวีพร ที่เหล่าด้อมและแฟนคลับนะคะ ตั้งชื่อให้เขาค่ะว่ามีนเบ้บค่ะ ความจิ้นเนี่ยมาจากการตัดต่อของแฟนคลับ แม้จะเป็นเรื่องที่ดูแล take care เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ทำให้ได้ใจในกองประกวดค่ะ มีนานะคะ พูดถึงอุ้มทวีพรว่าเป็นเพื่อนสาวแบบถึงไหนถึงกันเข้าใจง่าย เอาไงเอากันค่ะสำหรับคู่จิ้นมหาชนสองนางงามหัวใจ strong นะคะอุ้มทวีพร พิงค์จำรัด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบสาม และมีนาลินาชาอมรชัยค่ะ เรียกว่าสองสาวเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่จับมือกันฝ่าฟันกระแสดราม่าค่ะสำหรับความสัมพันธ์คู่นี้นะคะ เขาเนี่ยยืนยันว่าเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ แต่ทั้งคู่เนี่ยไม่ติดเรื่องของเพศ ถ้าหากวันใดวันหนึ่งสถานะเกิดปรับขยับขึ้นมา ก็เป็นอะไรที่พวกเราสายเผือกเนี่ยต้องรอลุ้นกันอีกทีค่ะ ยังไงแล้วก็ถ้าเราอยากดูความฟินความจิ้นนะคะก็ search ได้เลยกับ แฮชแท็ก มีนเบ้บ แล้วจะขึ้นความน่ารักมาให้พวกเราได้ส่องกันเพียบเลยค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset